มากเลยนั่น เอาเลยใช้กัน
อย่าเพิ่งตัดอย่าเพิ่งตัดรอก่อนกล้องยังไม่
กล้องคอยกล้องกันคอยกล้องกัน
ผมไม่อยากถ่ายรูปนะผมไม่อยากถ่ายรูปผมผมกลัวกล้องจริงๆแล้วอ่ะ
จะได้เป็น background
เอายังกล้องพร้อมแล้วบอกนะ
กล้องครับ
ตัดแล้วนะครับ สอง
กล้องไหนบอกด้วย อ่ะให้ให้ให้เด็กอนุบาลกับเด็กป หนึ่งป สองเข้าไปก่อนเลยเออ
ให้เวลาเล่น ให้เวลาเล่นห้านาที
อ่ะให้ห้านาทีให้ห้านาทีเร็วๆเอาจับเวลาจับเวลา ครบห้านาทีแล้วจะเอากลับ เอาเลยเอาเลย อ่า โอเค ให้ให้น้องๆเขาเล่นก่อนนะเดี๋ยวเรามาเล่นเล่นกันโอเคป่ะ หรืออยากจะเล่น อยากจะเล่นนู่นหรือจะเล่นตรงนี้ อ่าใครเล่นตรงนี้ยกมืออ่าตบมือตบมือ นะ ให้เด็กเขาเล่นไปเดี๋ยวเราเรามาเล่นตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราดูของ เล่นกันดีกว่าโอเคป่ะเออ อ่ะ ไหนไหนไหนปิงปองอยู่ไหน ปิงปองอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ข้างหลังบอกว่าใจมันไม่เต้นแล้วว่ะเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ ไงยอมไม่ยอม
พร้อมเลยไม่ยอม
ไม่เอานะ ครั้งนี้จะชนะหรือแพ้
ชนะค่ะ
ชนะจริงป่ะ เหมือนเดิมนะเขารู้แล้วนะอย่าออกเหมือนเดิมนะเข้าใจยัง เออ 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 เออเอามา ศึกศึกระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงโรงเรียนนี้ พร้อมไหมพร้อม เตรียมตัว ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เขาเฉยชามาก
แพ้เขาก็เฉยชนะเขาก็เฉย
เขาเฉยชามาก กูกันไกลเป็นอย่างเดียว ครั้งที่สองผู้หญิงชนะ เอาวะ หนึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมหนึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม อ่ะ มองตามองตากัน มองตาอย่างเดียวลูกไม่ต้องส่งส่งยิ้ม ข่มไว้ข่มไว้
หัวแล้วหัวแล้วเร็ว
เตรียมตัวไหม
พร้อมไหม
พร้อม ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เอ้ยเอ็งไม่ต้องมาเอ็งก็แพ้เนี่ย โอเคไหม แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินเป็นวงกลม อ่า อ้าว music เดิน อ่า อย่าเดินเฉยๆอย่าเดินเฉยๆ ใครเดินเฉยๆจับออกเลย
ลองเปิดขึ้นอย่างนี้โอเค เปิดขึ้นอย่างนี้ เพิ่มอีกนิด เพิ่มเสียงนิด
อ่ามีเบ็ดเบ็ดหน่อย เอาร้องด้วยร้องด้วยร้องด้วยร้องเป็นไหม ถ้าดนตรีจับลงเนี่ยนั่งได้เลยนะ โอเคไหม แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินเป็นวงกลม อ่า อ้าว music เดิน อ่า อย่าเดินเฉยๆอย่าเดินเฉยๆใครเดินเฉยๆจับออกเลย
ลองเปิดขึ้นอย่างนี้โอเค เปิดขึ้นอย่างนี้ เพิ่มอีกนิด เพิ่มเสียงนิด
อ่ามีเบ็ดเบ็ดหน่อย เอาร้องด้วยร้องด้วยร้องด้วยร้องเป็นไหม ถ้าดนตรีจับลงเนี่ยนั่งได้เลยนะ ผู้ชายร้องมานะ ห้ามใช้มือนะเมื่อกี้ไม่เห็นมีมีใช้มืออยู่นะใคร กรรมการดูนะครับใครใช้มือจับเก้าอี้แล้วนั่งไม่ได้นะต้องใช้ตูดนั่งได้อย่างเดียวนะ
เอาเพลงอะไรอ่ะของไอ้ ดัง
ค่ะ ค่ะ